แปลงยาวประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านที่มาถึงแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ขอ อำเภอแปลงยาวประจำเดือนใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ขอให้ลงทะเบียนการเข้าร่วมประชุมนะคะ และรับวาระการประชุมบริเวณหน้าห้องประชุมนะคะ ท่านที่มาถึงแล้วก็สามารถเข้ามานั่งประจำที่ได้เลยนะคะ วาระของเราวันนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ
แต่ว่าครั้งเนี้ย ก็เลยลองคุยกับ ปลัดสำนักงานว่า เออลองเปลี่ยนที่ ไปที่วัดโกแก้วบ้างไหมแต่จริงๆมันเหมือนเป็นแบบสัญญาณเลยนะพอเราไปพัฒนาที่วัดโกแก้วพิธีสวดพระอภิธรรม
ท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะสำหรับระเบียบวาระที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ขอเชิญร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลบรรณสรมวานะคะ สิบห้า วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โกรกแก้ววงพระจันทร์นะคะ การแต่งกายนะคะในส่วนของข้าราชการนะคะก็เป็นชุดปกติขาวนะคะ ไว้ทุกข์นะคะประชาชนทั่วไปนะคะ ก็เป็นชุดไว้ทุกข์นะคะ สุภาพนะคะ สีดำนะคะ เวลาเดิมค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ และขอแจ้งกำหนดการล่วงหน้านะคะ ทางอำเภอได้ทำหนังสือไปแล้วนะคะ เรื่องการจัดพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระ